สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับมื้อนี้ครับวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองห้าหกหกครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผมจะมีแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเป็นของเลขของปู่เกตสองครับ บนตรงๆครับชุดบนตรงๆครับปู่วาครับผมเนาะชุดนี้ หนีเลขดังหนีเลขอันครับผมชุดนี้ครับผมเนาะเพราะว่าครับผมของปู่เกตสองครับ เลขในตารางน่ะแม่นมากครับผมเนาะนี่ครับ ครั้งแรกปูให้มาครับผมนี่ครับ ครั้งแรกปู่ให้มาครับแต่ว่าเมื่อนี้เป็นโค้งสุดท้ายของปู่เกตสองครับ เรื่องตารางของปู่ครับ หก เจ็ด สอง สามแล้วก็เก้าศูนย์ครับนี่ครับ ถ้าใครไม่ชอบที่ปู่จับคู่ให้ครับสามารถครับผมเนาะนำไปจับคู่เองได้ครับ นี่ครับของปู่เกตสองครับ ฟันธงโค้งสุดท้ายครับบนตรงๆครับบนตรงๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดติดตามนะเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผม หรือว่าใครรอเจ้าไหนบ้างครับผมเนาะใครรอเจ้าไหนบ้างครับช่วยบอกด้วยครับ เพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องก็ถามมาเยอะมากครับผมเนาะของปู่เกตสองครับ เลขในตารางครับนี่ครับหก เจ็ด สอง สาม เก้า ศูนย์ครับ นี่ครับผม โค้งแรกครับ ปกติกับผมเนาะปู่เกตสอง แต่ว่ามีโค้งสุดท้ายครับผมปู่ว่า ชุดนี้ปู่ให้บนอย่างเดียวครับบนอย่างเดียว แล้วก็ตรงๆครับไม่ต้องกลับครับตรงๆไม่ต้องกลับครับ ปู่ส่งมาหาครับผมเนาะ ส่งมาหาเมื่อวานหรือว่าเมื่อเช้าดีเมื่อวานเมื่อวานครับผมปู่ส่งมาหาเมื่อวานครับนี่ครับ ปู่เกตสองครับ บนตรงๆหนีเลขดังครับนี่ครับบนตรงๆหนีเลขดังครับปู่เกตสองครับไม่ต้องกลับครับไม่ต้องกลับนี่ครับผม บนอย่างเดียวครับ หรือว่าใครรอเจ้าไหนครับผมเนาะ ใครรอเจ้าไหนก็บอกด้วยเด้อ เอฟ ซี ทางช่อง ใครรอเจ้าไหนก็บอกด้วยครับ เดี๋ยวเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะปู่เกตสอง ชุดบนตรงๆครับ ชุดหนีเลขดังครับหนีเลขดัง ตอนนี้ตอนนี้ ใครอยากวางแนวทางทางช่องผมก็ทักไลน์มาที่ศูนย์ หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม แปดครับศูนย์ หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม แปดครับผมเนาะ ส่งเลขมาให้ดูก่อนสักงวดสองงวดครับผมเนาะสักงวดสองงวดครับ เพราะว่าผมต้องคัดกรองก่อนครับ บนตรงๆครับของปู่เกตสองครับ ปู่เจ็ดสอง ชุดบนตรงๆครับ ตรงๆหนีเลขดังครับ นี่ครับ ชุดบนตรงๆครับ หนีเลขดังครับ ปู่เกตสองครับผม เดี๋ยวย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องก่อนแป๊บหนึ่งครับผมเนาะขอเวลาแป๊บหนึ่ง ย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องก่อนนี่ครับ เลขวิ่งเชียงรายครับผมเนาะแฟนคลับทางช่องก็ถามมาเยอะมากครับผม วันที่สามสิบกันยานะครับวันที่สามสิบกันยาครับนี่ครับเลขวิ่งเชียงรายครับ แคปหน้าจอครับผม แล้วก็ย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับ เลขวิ่งสงขลาให้งวดนี้ให้เก้ามานะครับงวดนี้ให้เก้ามาครับเพราะว่าบางคนก็ถามมันเยอะมากครับผม ผมลงคลิปไปแล้วยังโทรมาถามอีกครับผมเนาะยังไลน์มาถามอีกนี่ครับ ดูครับผมดูแล้วแคปหน้าจอครับ เลขวิ่งสงขลาครับเก้าเม็ดเดียวครับ แล้วก็เลขวิ่งนครปฐมครับศูนย์เม็ดเดียวครับ นี่ครับ เปิดตัวงวดแรกครับเลขวิ่งนนทบุรีครับเจ็ดเม็ดเดียวครับ นี่ครับ ตามนี้ครับผมเนาะ ตามนี้เลย วันนี้ตอนนี้จะลงแนวทางของปู่เกตสองครับชุดบนตรงๆครับหนีเลขดังครับหนีเลขดังเด้อปู่บาครับผมเนาะนี่ครับ ชุดบนตรงๆหนีเลขดังครับ ชุดสามตัวครับ ห้า สี่ เจ็ดครับ หก สี่ เจ็ดครับ ชุดสองตัวครับ สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ตัวกันครับตัวกันสองตัวครับ สี่ หก ห้า หกครับ ไม่ต้องกลับครับ ไม่กลับนะครับตรงๆครับ นี่ครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งครับผม ของปู่เจ็ดสองครับ นี่ครับ ส่งมาเมื่อวานครับ เน้นที่ห้า สี่เจ็ด สี่เจ็ดครับผมตัวกันสี่หกห้าหกไม่ต้องกลับครับบนอย่างเดียวครับชุดหนีเลขดังครับ เน้นที่ ห้าสี่เจ็ดสี่เจ็ดตัวกันครับ ไม่ต้องไม่กลับครับเน้นตรงๆครับเน้นตรงๆที่หนึ่งทับหนึ่งศูนย์ครับ ทับหก หกครับ นี่ครับ ชุดบนตรงๆครับผมเนาะของปู่เกตสองครับ แคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ แต่ว่าครับผมครั้งแรกปู่ให้มาครับนี่ครับ ครั้งแรกปู่ให้มาครับ ปู่ว่า สามหกสามเจ็ดมันดังครับผมเนาะปู่ก็เลยเอา สี่เจ็ดห้าเจ็ดครับนี่ครับแต่ว่าในตารางปูนี่มันย่ำมากครับผม เข่าสามตัวสองตัวบ่อยมากครับผมนี่ครับ อันนี้ โค้งแรกครับผมนี่ครับโค้งแรกอันนี้โค้งสุดท้ายครับของปูเกตสองครับผมเนาะ นี่ครับ ชุดนี้โค้งสุดท้ายครับบนตรงๆครับไม่ต้องกลับครับ เอาตามนี้ครับผมเนาะ แคปหน้าจอเอาเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอเอาครับ ชุดบนตรงๆหนีเลขดังครับชุดสามตัวครับ ห้าสี่เจ็ดหกสี่เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดตัวกันครับสี่หกห้าหกครับ ไม่กลับเน้นตรงๆครับไม่กลับเน้นตรงๆครับนี่ครับผมบนอย่างเดียวครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะกับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับ